ท่านประธานก็เป็นผู้พิพากษามา ไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนไหน เขาไปขอใช้เอกสิทธิ์ได้ การที่จะดำเนินคดีนั้นเป็นผู้ดำเนินคดีที่จะร้องขอมายังประธานสภาของผู้นั้นที่สังกัด แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของสมาชิกจะไปร้อง ขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า ในสภาผู้แทนราษฎรแม้กระทั่งวุฒิสภาก็ตาม เวลานี้คดีที่อยู่ในศาลเนี่ยนะครับ เขาจะเลื่อนไปให้เลยสมัยประชุมไปทั้งสิ้น แม้กระทั่งคดีที่นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณ ศาลท่านยังไม่ตัดสินเลยเพราะอยู่ในสมัยประชุมก็ใช้มาตรา 131 นี่แหละครับ เพราะว่าในสมัยประชุมท่านบอกว่าจะไปเลื่อนตัดสินเลยสมัยประชุมไป เพราะฉะนั้นใครมาอธิบายความกันว่าผมใช้เอกสิทธิ์ไม่ใช่ ผมไม่เคยขอใช้เอกสิทธิ์ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องของศาลท่านจะทำหนังสือมาถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชัยชิดชอบนายชัยชิดชอบทำหนังสือถึงแต่โทษนำเอาเรื่องนี้เข้ามาขอมติในที่ประชุมและผมก็จะไม่ร้องขอ แต่ต้องอธิบายความว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมานั้นจนกระทั่งถึงผม ทุกคนก็ล้วนแต่มาตรา 131 ของรัฐธรรมนูญคุ้มครองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นใครที่มาแดกดันด้วยความไม่รู้โปรดไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 131 เสีย แล้วนายอภิสิทธิ์ก็ใช้สุเทพเทือกสุบรรณก็ใช้เพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วยท่านประธาน ประเด็นต่อมาก็ท่านประธานที่เคารพ ผมต้องการอภิปรายในฐานะวันนี้ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่เกิดมาเป็นคนไทยเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย แล้วได้ใช้สิทธิ์ในการต่อสู้ตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ เรื่องคดีความถ้าถึงเวลาที่ผมต้องไปถูกดำเนินคดีตามกระบวนการนั้นไม่มีปัญหาใดๆขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า ผมต้องการใช้สภาแห่งนี้ เพื่อที่จะได้อธิบายความว่าในระหว่างผู้ถูกปกครองกับผู้ปกครองนั้นแต่ละฝ่ายจะทำหน้าที่กันได้อย่างไร พี่น้องประชาชนที่เป็นพรรคพวกผมเขาจะอยู่ในประเทศนี้ภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมอธิบายความให้ฟังได้ทุกที่ว่า ผมเป็นคนในเหตุการณ์พฤษภา 2535 หลังจากพลตรีจำลองศรีเมืองถูกจับที่ถนนราชดำเนิน ผมเป็นคนนำทัพประชาชนเพื่อนนักศึกษาไปต่อสู้ต่อที่มหาลัยรามคำแหง ร่วมกับสวของท่านสิริวัฒน์ใจสินนี่แหละครับ เราเป็นไม้สุดท้ายในเหตุการณ์พฤษภา 2535 เสร็จศึกพฤษภาพี่น้องท่านประธานที่เคารพ ผมตะเวนไปเยี่ยมตามโรงพยาบาลต่างๆ ไปเจอคนเจ็บไปเจอคนตายและขณะเดียวกันนั้นท่านประธานที่เคารพ เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบพฤษภา 2535 นั้น เขาจะตั้งศูนย์เพื่อรับแจ้งคนหาย แต่ถามว่าทำไมวันนี้คนเขาไม่แจ้งกระทรวงพัฒนาสังคม เพราะเขาเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มันเกี่ยวข้องกับการฆ่าประชาชน มันไม่มีหน่วยงานอิสระใดๆขึ้นมาในการที่จะรับเรื่องเหล่านี้เขาจึงไปร้องต่อสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ไปร้องกับพรรคเพื่อไทย ขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า เหตุการณ์พฤษภา 2535 กว่าจะรู้ว่าคนตายจริงๆนะครับคนสูญหายจริงๆต้องใช้เวลากันเป็นปีๆเลย เหตุผลก็คืออะไรครับท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานคงจะจำความกับผมได้ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภา 2535 บางคนว่าจำนวนเท่านู้นบางคนว่าจำนวนเท่านี้แต่สรุปท้ายคณะกรรมการญาติวีรชน เขาได้สรุปร่วมกับศูนย์ของมหาลัยมหิดล สรุปว่ามีคนตาย 40 สูญหาย 40 ท่านประธานที่เคารพ เรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2551 ผมเองนี่นะครับทุกปีเกือบหรือว่าบางปีมีความจำเป็นจริงๆไม่ได้ไป ร่วมพิธีกรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนที่พลีชีพเพื่อระบอบประชาธิปไตยในเหตุการณ์พฤษภา 2535 ปีที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้าไป ท่านประธานไม่ทราบหรอกครับว่าตั้งแต่ปี 2535 2536 17 ปีมานั้น แต่ละปีต้องไปเจอญาติวีรชนต้องมาร่ำไห้ทุกครั้งถึงความสูญเสียเจอกันกอดคอกันร้องห่มร้องไห้ ผมมีความรู้สึกทุกครั้งว่าหลังจากเหตุการณ์พฤษภา 2535 ผมไม่มีความประสงค์ให้ประเทศนี้มีวีรชนเกิดขึ้นมาอีก ท่านประธานที่เคารพเพราะฉะนั้นแนวทางการต่อสู้ของพวกผมนั้น จึงจะหลีกเลี่ยงซึ่งความรุนแรง แต่วันนี้ที่ตกเป็นจำเลย ที่พยายามจะยัดเยียดว่าคนเสื้อแดงไปสร้างสถานการณ์นั้น ไปสร้างความรุนแรงนั้นท่านประธานจะถึงบางอ้อทันทีว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีกระบวนการกันอย่างไร ผมได้ผ่านพิสูจน์ของการระดมผู้คน ผมได้บอกกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า ถ้าพรรคการเมืองนักการเมืองจัดตั้งคนขนคนกันมานั้น เราจะไม่ได้คนที่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตย